เมื่อเด็กธรรมดาที่บังเอิญได้เข้าไปอยู่ในโรงเรียนสอนแม่มด แต่ต่อมาเธอก็ได้รู้ว่าตัวเองเป็นคนของตระกูลแม่มดที่ยิ่งใหญ่ เรื่องราวจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป เชิญไปรับชมกันเลยครับกับ The Worst Witch โอมเพียงแม่มดน้อยสู้ตาย หลังจากที่อินดิโก้ได้หนีออกไปจากโรงเรียนเมื่อวันก่อน ในวันนี้พิธีแต่งงานของครูแบทกับโลแวนก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ครูดิวจึงมอบหมายหน้าที่ให้พวกซีบิลไปรับตัวผู้ประกอบพิธีแต่งงานมา เพราะตอนนี้ไม้กวาดของเขาได้พังไปทำให้ติดอยู่ข้างล่างภูเขา แถมเขาก็ยังไม่ชอบใช้คาถาเคลื่อนย้าย เพราะมันจะทำให้คลื่นไส้อีก ครูดิวจึงอยากให้ทั้งสามคนลงไปรับผู้ประกอบพิธีมาที่นี่ ซึ่งครูดิวก็ได้บอกว่าถ้าออกไปข้างนอกก็ให้ระวังตัวด้วย เพราะวันนี้ครูแคคเกิลได้ถอนคาถาล่องหนออก เพื่อให้ญาติที่ไม่มีเวทมนต์สามารถมองเห็นและมาร่วมพิธีได้ทำให้บางทีอาจจะมีคนในโลกไร้เวทมนต์มองเห็นพวกเธอด้วยเหมือนกันส่วนครูแคคเกิลที่กำลังรับแขกอยู่ตรงหน้าอาคาร ในระหว่างนั้นมิลเดดที่ออกไปตามหาอินดิโก้ก็ได้กลับเข้ามา ซึ่งตอนนี้เธอก็ยังหาตัวอินดิโก้ไม่พบเลย มิลเดดจึงเป็นห่วงว่าอินดิโก้จะไปอยู่ที่ไหน เพราะในโลกไร้เวทมนต์เธอไม่มีคนรู้จักที่จะให้ไปอาศัยอยู่ด้วย แต่ก็ยังดีที่เจ้าสตาร์มันได้หนีไปกับเธอทำให้อย่างน้อยเธอก็จะได้ไม่ต้องโดดเดี่ยว และทันใดนั้นพอครูแคคเกิลพาแขกเข้าไปข้างในแล้ว อีเทลก็ได้ออกมาหามิลเดดบอกว่าเธอพอจะมีวิธีทำให้อินดิโก้กลับมาได้ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของพวกซีบิล พอทั้งสามพากันลงไปถึงตีนเขาแล้ว พวกเธอก็เจอกับชายคนหนึ่งที่อยู่ตรงป้ายรถเมล์จึงคิดว่าเขาคนนี้จะต้องเป็นผู้ประกอบพิธีแน่ เลยพากันรับตัวเขากลับไปที่โรงเรียน แต่ว่าพอทุกคนพากันกลับไปแล้ว ผู้ประกอบพิธีตัวจริงก็ได้เดินออกมาจากพุ่มไม้ เพราะกำลังหาเถาวัลย์เพื่อจะมาซ่อมไม้กวาด และสงสัยว่าทำไมไม่มีพวกแม่มดมารับไปสักที ตัดภาพมาที่ในโรงเรียน หลังจากที่อีเทลบอกมิลเดดว่าเธอมีวิธีทำให้อินดิโก้กลับมา จากนั้นทั้งสองก็พากันไปแอบดูครูแคคเกิล ซึ่งตอนนี้กำลังรอของบางอย่างมาส่ง อีเทลบอกว่ามันคือของขวัญที่หัวหน้าพ่อมดจะส่งมาให้กับครูแบทเพื่อเป็นของขวัญวันแต่งงานที่คู่รักทุกคู่จะได้รับ ซึ่งสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นมันก็คือดาวอธิษฐาน และอีเทลก็คิดจะแอบขโมยเอามันมาเพื่อใช้ตามหาอินดิโก้ แต่มิลเดดก็บอกว่าเธอจะไม่ทำแบบนั้นอีก เพราะการที่เธอขโมยดาวอธิษฐานตอนนั้นมันทำให้เกิดปัญหามาแล้วแต่อีเทลก็บอกว่าเราจะใช้มันทำเพื่ออินดิโก้ เพราะเธอแค่อยากทำอะไรบางอย่างที่ไม่ทำให้รู้สึกผิดบ้างสักครั้ง จนทำให้มิลเดดเริ่มใจอ่อนเลยยอมทำตามแผนของอีเทล ส่วนที่ในห้องปรุงยา หลังจากที่พวกซีบิลพาชายคนหนึ่งมาที่นี่ พวกเธอก็เห็นว่าเขาทำตัวแปลกๆ และมีอาการหวาดกลัวหลังจากที่เพิ่งจะขี่ไม้กวาดมา จึงทำให้พวกซีบิลรู้ว่าชายคนนี้ไม่ใช่ผู้ประกอบพิธีแต่งงาน และทันใดนั้นเขาก็ได้สะดุดล้ม จนไปชนกับอุปกรณ์ที่ใช้ปรุงยา และทำให้เกิดควันออกมาทั่วทั้งห้อง พอพวกซีบิลรู้ตัวอีกทีชายคนนั้นก็แอบหนีไปซะแล้ว บีกับแคลิสจึงพากันออกไปตามหา เพราะถ้าหากว่าคนอื่นรู้ว่าพวกเธอพาคนแปลกหน้าเข้ามาในโรงเรียน ชีวิตการเป็นแม่มดของพวกเธอจะต้องจบเห่แน่ ดังนั้นจะต้องรีบหาตัวเขาให้เจอแล้วพากลับไปส่งไว้ที่เดิม จากนั้นก็ใช้ผงหลงลืมเพื่อลบความทรงจำให้กับเขา และในระหว่างที่ทั้งสองกำลังปรึกษากันอยู่ ทันใดนั้นจูเลียฮับเบิลก็ได้เดินผ่านมาพอดี เพราะถูกเชิญให้มาร่วมงานแต่งของครูแบทด้วย บีกับแคลิสจึงตัดสินใจเอาเรื่องนี้ไปบอกให้กับจูเลีย เพื่อจะขอให้จูเลียช่วยพวกเธอตามหาชายคนนั้น แล้วแคลิสก็ถามจูเลียว่าคนธรรมดาจะทำยังไง เมื่อตัวเองหลงเข้ามาในโรงเรียนที่มีเวทมนต์ จูเลียก็คิดว่าเขาคงจะไปหาสถานที่ที่มีสัญญาณโทรศัพท์ เพื่อจะได้ติดต่อขอความช่วยเหลือจากตำรวจได้ และในขณะเดียวกันชายคนนั้นที่กำลังหาสัญญาณโทรศัพท์อยู่ ทันใดนั้นเขาก็เห็นว่ามีคนกำลังเข้ามา ซึ่งก็คือครูโลแวนกับเฟลิซิตี้ที่ได้เชิญกบให้มาร่วมงานแต่งด้วย แต่ว่าจู่ๆโลแวนก็ได้จับแมลงวันกินเป็นอาหาร พอชายคนนั้นเห็นเข้าจึงทำให้เขาตกใจ แล้วรีบวิ่งหนีออกไปที่อื่นต่อ ส่วนซีบิลที่กลับลงไปรับผู้ประกอบพิธีตัวจริง แต่ว่าพอไปถึงเขาก็ไม่อยู่แล้ว ซึ่งผู้ประกอบพิธีนั้นเห็นว่าไม่มีคนมารับไปสักที เขาจึงตัดสินใจขึ้นรถประจำทางไปเองซะเลย ตัดภาพกลับมาที่ในโรงเรียนอีกครั้ง ในระหว่างที่ชายคนธรรมดากำลังวิ่งหนี จู่ๆเขาก็ไปชนเข้ากับหม้อของเมเบล จนทำให้ล้มหมดสติไป พอแคลิสจึงจัดการลากเขาไปไว้ในห้องปรุงยา จากนั้นในขณะที่พวกแคลิสกำลังหาวิธีจะพาตัวเขาไปส่ง ทันใดนั้นซีบิลก็ได้กลับมาถึง บอกว่าผู้ประกอบพิธีตัวจริงไม่อยู่แล้วทำให้ตอนนี้ไม่มีคนไปประกอบพิธีแต่งงานให้กับครูแบท แคลิสจึงคิดว่าเธอจะใช้คาถาหุ่นเชิดกับชายคนนี้ เพื่อให้เขาสวมบทเป็นผู้ประกอบพิธีแทน ว่าแล้วแคลิสก็ไปเอามงกุฎดอกไม้มาสวมที่หัว พร้อมกับไล่คาถาหุ่นเชิดลงไป จนทำให้ชายที่นอนสลบอยู่ได้ลุกขึ้นมา แล้วทำท่าทางตามที่แคลิสสั่ง จากนั้นพอพิธีแต่งงานได้เริ่มขึ้น แคลิสก็บังคับให้ชายคนนั้นเดินเข้าไปในงาน แต่ว่าเธอก็ไม่มีสมาธิพอจะควบคุมชายคนนั้นให้เดินเข้าไปได้ ซีบิลจึงแย่งมงกุฎดอกไม้มาใส่ และเป็นคนบังคับชายคนนั้นแทน จนในที่สุดเขาก็สามารถเดินเข้าไปถึงที่เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวรออยู่ แล้วได้เริ่มกล่าวตามประเพณีของงานแต่ง ส่วนทางฝั่งของมิลเดดในขณะที่ทุกคนกำลังไปร่วมพิธี เธอก็แอบไปหาเฟลิซิตี้ที่กำลังเฝ้าห้องครูแคคเกิลอยู่ แล้วบอกให้ฟีดไปร่วมพิธีได้ ส่วนเธอจะเฝ้าประตูเอาไว้ให้เอง จากนั้นพอเฟลิซิตี้ไม่อยู่แล้ว มิลเดดก็เรียกให้อีเทลที่กำลังแอบอยู่ให้ออกมาหา แล้วให้อีเทลเข้าไปสลับดาวอธิษฐานในห้องครูแคคเกิลเพื่อเอาของปลอมไปใส่ไว้ในนั้นแทน ตัดภาพกลับมาที่พิธีแต่งงาน ในระหว่างที่ซีบิลกำลังบังคับหุ่นเชิดอยู่นั้น จู่ๆก็ได้มีตัวต่อบินเข้ามากวนเธอ จนทำให้ซีบิลไม่มีสมาธิในการบังคับ บีก็เลยแย่งเอามงกุฎนั้นมา แล้วเป็นคนบังคับต่อแทนซีบิล แต่ว่าในระหว่างที่บีเป็นคนบังคับ เธอก็เผลอพูดออกไปว่าบทกวีที่เมเบลกำลังอ่านอยู่ มันไม่มีความโรแมนติกเลย ครูโลแวนจะต้องเป็นคนเลือกมาแน่ๆ ซึ่งมันก็ทำให้ชายคนนั้นพูดออกมาตามไปด้วย จนทำให้ทุกคนในงานต่างพากันมึนงง จูเลียก็เลยเอามงกุฎดอกไม้มาสวมต่อจากบี แล้วแก้สถานการณ์ให้กลับเป็นปกติ แต่ทันใดนั้นจูเลียก็เห็นว่าครูฮัตบุมกำลังหันมาทางพวกเธอ จูเลียจึงรีบเอามงกุฎนั้นหนีออกไปก่อน พอครูฮัตบุมมาถึงจึงถามเด็กๆว่าขึ้นมาทำอะไรข้างบนนี้ ซึ่งแคลิสก็ตอบไปว่าข้างบนมันเห็นชัดกว่า ส่วนจูเลียที่หนีออกมา เธอก็รีบทำพิธีต่อให้เสร็จ จนในที่สุดเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวก็ได้ประกาศครองรักกันตามพิธี จนทุกอย่างนั้นเสร็จสมบูรณ์ แล้วจูเลียก็รีบพาตัวชายคนนั้นออกไปจากงานแต่ง ซึ่งพอพวกจูเลียพากันออกไปได้ไม่นาน ผู้ประกอบพิธีตัวจริงก็ได้เดินทางมาถึง แล้วขอโทษที่เดินทางมาช้าเพราะต้องปีนขึ้นภูเขามาด้วยตัวเองพร้อมกับถามว่าจะเริ่มพิธีกันเลยไหมพอทุกคนเห็นว่าผู้ประกอบพิธีตัวจริงคือชายคนนี้จึงสงสัยว่าแล้วชายที่เพิ่งจะออกไปนั่นคือใครกันส่วนมิลเดดกับอีเทลที่ตอนนี้ทั้งคู่ได้ดาวอธิษฐานมาแล้วอีเทลก็บอกมิลเดดว่าอธิษฐานให้อินดิโก้กลับมาตอนนี้เลยแต่ว่ามิลเดดก็เกิดรู้สึกผิดขึ้นมาและไม่อยากที่จะใช้มันแล้วเธอจึงตัดสินใจวิ่งกลับเพื่อจะเอามันไปคืนและในขณะเดียวกันทางฝั่งของพวกซีบิลที่ได้พาชายคนนั้นกลับไปที่ห้องปรุงยาแล้วทุกคนก็ได้คลายคาถาหุ่นเชิดให้กับเขาแล้วพากลับลงไปส่งยังโลกไร้เวทมนต์เหมือนเดิมซึ่งพอไปถึงชายคนนั้นก็คิดจะโทรไปแจ้งตำรวจแต่ทันใดนั้นจูเลียก็ตามเข้ามาหาแล้วเป่าผงหลงลืมให้กับเขาจนทำให้ความทรงจำที่เคยอยู่ในโรงเรียนทั้งหมดหายไปแล้วจูเลียก็เข้าไปทำความรู้จักเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกลับมาที่ทางฝั่งของมิลเดดในขณะที่เธอกำลังจะเอาดาวอธิษฐานไปคืนอีเทลก็พยายามบอกให้มิลเดดหยุดแล้วถามว่าไม่อยากให้อินดิโก้กลับมาเหรอซึ่งมิลเดดก็บอกว่าเธอจะทำทุกอย่างเพื่อให้อินดิโก้กลับมาแต่ว่าดาวอธิษฐานนี้มันเป็นของครูแบทกับโลแวนเวฟดังนั้นเธอจะต้องเอามันไปคืนให้กับพวกเขาในทันใดนั้นครูแบทก็ผ่านมาได้ยินเข้าพอดีจึงถามมิลเดดว่าเธอแอบเอาดาวอธิษฐานมาใช่ไหมมิลเดดจึงยอมสารภาพแล้วเอามันคืนให้กับครูแบทไปแต่ว่าครูแบทกลับยกมันให้กับมิลเดดเพราะเชื่อว่าครั้งนี้มิลเดดจะต้องใช้มันด้วยเหตุผลที่ดีแน่จากนั้นมิลเดดกับอีเทลก็พากันกลับเข้าไปที่ห้องเพื่อจะใช้ดาวอธิษฐานเสกให้อินดิโก้กลับมาซึ่งมิลเดดก็บอกว่าอีเทลควรจะเป็นคนทำมันเพราะอีเทลจะได้แสดงให้คนอื่นเห็นว่าเธอเป็นคนพาอินดิโก้กลับมาเองอีเทลจึงตัดสินใจรับดาวอธิษฐานนั้นมาจากมิลเดดแต่ว่าเธอกลับไม่ได้คิดที่จะใช้มันพาอินดิโก้กลับมาแล้วอีเทลก็ใช้คาถาเคลื่อนย้ายออกไปข้างนอกทันใดนั้นแสงจากการใช้ดาวอธิษฐานก็ได้สว่างขึ้นพอมิลเดดคิดจะตามออกไปดูก็เจอกับอีเทลที่เดินกลับเข้ามาพอดีมิลเดดจึงพยายามถามอีเทลว่าเธอทำอะไรลงไปแต่อีเทลนั้นก็ไม่ยอมตอบแล้วเดินจากไปโดยที่ไม่สนใจมิลเดดเลย